สวัสดีค่ะ นันทวรรณฟักเขียวค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูเมี่ยงไข่สมุนไพรกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมหลักของเรากันเลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ในเมี่ยงคำของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นไข่ต้มกับไข่ทอด ในส่วนของไข่ต้มนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นไข่แดงและไข่ขาว แล้วก็ส่วนไข่ทอดเราก็จะทอดเป็นเส้นฝอยๆอะค่ะ ให้ความกรอบในตัวเมี่ยง ทานคู่กันจะได้ไม่เลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วต่อมาเป็นถั่วเม็ดมะม่วงค่ะ แล้วก็กระเทียม ตะไคร้ หอมแดง ใบชะพู พริกชี้ฟ้าแดงซอย นำไปแช่น้ำนะคะ เราจะได้ลักษณะที่เป็นโค้งๆแบบนี้ แล้วก็ขิงค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็มะนาว จะสังเกตนะคะ ตัวที่ทานคู่กับเมี่ยงเราจะหั่นเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆ เพื่อจะทำให้ห่ออยู่ในใบชะพูแล้วทานด้วยกันได้ง่าย เราจะมาเริ่มทำซอสกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ วันนี้เป็นเมนูเมี่ยงไข่ใช่ไหมคะ ไข่ที่เราเลือกใช้ไข่ไก่ของเบทาโกรค่ะ สิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือไข่ไก่เบทาโกรจะไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็สารเคมีตกค้างค่ะ เราถึงเลือกออกมาเป็นตัวหลักในเมนูนะคะ เสร็จแล้วเราก็เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาจนกว่ามันจะละลายนะคะ เราจะใส่น้ำมะนาวที่หลังตอนสุดท้ายเลยเพื่อไม่ให้น้ำซอสของเรามีรสขมนะคะ เริ่มละลายแล้วนะคะ พอละลายแล้วเราจะคนให้มันมีลักษณะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ค่ะ พอเริ่มข้นเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็คนให้มันเหนียวนะคะ พอได้ตัวน้ำซอสแล้วเราก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ได้น้ำซอสเรียบร้อยแล้วเราก็เรียงเครื่องเคียงลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสที่เราเคี่ยว แล้วก็ได้เป็นรูปสำเร็จออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูเมี่ยงไข่สมุนไพรนะคะ เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยค่ะ